เบรนบาลานซิ่งสวัสดีครับ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มที่ 3 หน้าที่ 31 กันนะครับ ในหน้านี้นะครับจะเป็นการบวกลบบวกฐานผสมนะครับ บวก 6 ทบทวนกันนะครับ ฐานผสมมี 4 ตัวเลขนะครับ ก็คือ 6 7 8 9 6 มี 1 กับ 5 7 มี 2 กับ 5 8 มี 3 กับ 5 9 มี 4 กับ 5 นะครับ 6 มี 1 กับ 5 7 มี 2 กับ 5 8 มี 3 กับ 5 9 มี 4 กับ 5 นะครับ เริ่มเลยครับ จับดิน สอ จับลูก คิด นั่งตัว ตรง เซต0 1 2 3ข้อที่ 1 ครับ บวก 5 บวก 6 บวก 2 นะครับ บวก 5 บวก 6 ได้ไหมครับ ไม่ได้ ใช้ฐานผสม ฐานผสม 6 มี 1 กับ 5 ทำยังไงครับ บวก 1 ลบ 5 บวก 10 บวก 1 ลบ 5 บวก 10 นะครับ บวก 2 เซต 13 อีกครั้งนะครับ บวก 5 บวก 6 ไม่ได้ ใช้ฐานผสม 6 มี 1 กับ 5 นะครับ ทำยังไง บวก 1 ลบ 5 บวก 10 บวก 2 เซต 13 ครั้งที่ 3 ครับ บวก 5 บวก 6 ไม่ได้ ใช้ฐานผสม 6 มี 1 กับ 5 ทำยังไงครับ บวก 1 ลบ 5 บวก 10 บวก 2 เซต 13 ข้อที่ 2 ครับ บวก 5 บวก 6 บวก 6 นะครับ บวก 5 บวก 6 ไม่ได้ ใช้ฐานผสม 6 มี 1 กับ 5 นะครับ ทำยังไง บวก 1 ลบ 5 บวก 10 บวก 6 เซต 17 ครั้งที่ 2 ครับ บวก 5 บวก 6 ไม่ได้ ใช้ฐานผสม 6 มี 1 กับ 5 ทำยังไง บวก 1 ลบ 5 บวก 10 บวก 6 เซต 17 ครั้งที่ 3 ครับบวก 5 บวก 6 ไม่ได้ใช้ฐานผสม 6 มี 1 กับ 5 นะครับทำยังไงบวก 1 ลบ 5 บวก 10 บวก 6 เซต 17 ข้อที่ 3 ครับ บวก 5 บวก 6 บวก 9 บวก 5 บวก 6 ไม่ได้ใช้ฐานผสม 6 มี 1 กับ 5 ทำยังไงบวก 1 ลบ 5 บวก 10 บวก 9 ได้ไหมครับไม่ได้ใช้ฐาน 10 9 คู่กับ 1 ลบ 1 บวก 10 เซต 20 ครั้งที่ 2 ครับบวก 5 บวก 6 ไม่ได้ ใช้ฐานผสม 6 มี 1 กับ 5 ทำยังไงครับบวก 1 ลบ 5 บวก 10 บวก 9 ไม่ได้นะครับใช้ฐาน 10 นะครับ 9 คู่กับ 1 ทำยังไงครับลบ 1 บวก 10 เซต 20 ครั้งที่ 3 ครับ 5 บวก 6 ไม่ได้นะครับใช้ฐานผสม 6 มี 1 กับ 5 ทำยังไงบวก 1 ลบ 5 บวก 10 บวก 9 ไม่ได้นะครับ 9 คู่กับอะไรครับในฐาน 10 9 คู่กับ 1 ทำยังไงลบ 1 บวก 10 เซต 20 ข้อที่ 4 ครับ บวก 5 บวก 6 บวก 6 บวก 5 บวก 6 ไม่ได้ใช้ฐานผสม 6 มี 1 กับ 5 ทำยังไงบวก 1 ลบ 5 บวก 10 บวก 6 เซต 17 ครั้งที่ 2 ครับ บวก 5 บวก 6 ไม่ได้ 6 มี 1 กับ 5 ใช่ไหมครับในฐานผสม 6 มี 1 กับ 5 ทำยังไงบวก 1 ลบ 5 บวก 10 บวก 6 เซต 17 ครั้งที่ 3 ครับบวก 5 บวก 6 ไม่ได้ใช้ฐานผสม 6 มี 1 กับ 5 นะครับ ทำยังไงครับบวก 1 ลบ 5 บวก 10 บวก 6 เซต 17 ข้อที่ 5 ครับ บวก 5 บวก 6 บวก 6 บวก5บวก6ไม่ได้ใช้ฐานผสม6มี1กับ5ทำยังไงบวก1ลบ5บวก10บวก6เซต17ครั้งที่2บวก5บวก6ไม่ได้ใช้ฐานผสม6มี1กับ5บวก1ลบ5บวก10บวก6เซต17ครั้งที่3บวก5บวก6ไม่ได้ใช้ฐานผสม6มี1กับ5บวก1ลบ5บวก10บวก6เซต17ข้อที่6ครับ บวก5บวก6บวก6บวก5บวก6ไม่ได้ใช้ฐานผสม6มี1กับ5นะครับทำยังไงบวก1ลบ5บวก10บวกอีก6เซต17ครั้งที่2ครับบวก5บวก6ไม่ได้ ใช้ฐานผสม6มี1กับ5บวก1ลบ5บวก10บวก6เซต17ครั้งที่3บวก5บวก6ไม่ได้6มี1กับ5บวก1ลบ5บวก10บวก6เซต17ข้อที่7ครับ บวก5บวก6ไม่ได้6มี1กับ5ใช้ฐานผสมใช่ไหมครับ บวก1ลบ5บวก10บวก6เซต17ครั้งที่2ครับบวก5บวก6ไม่ได้ใช้ฐานผสม6มี1กับ5บวก1ลบ5บวก10บวก6เซต17ครั้งที่3บวก5บวก6ไม่ได้6มี1กับ5ในฐานผสม บวก1ลบ5บวก10บวก6เซต17ข้อที่8ครับบวก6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 บวกอีก6ไม่ได้นะครับใช้ฐานผสม6มี1กับ5ทำยังไงครับบวก1ลบ5บวก10บวก6เซต18 ครั้งที่2บวก6บวกอีก6ไม่ได้6มี1กับ5ในฐานผสม บวก1ลบ5บวก10บวก6เซต18บวก6บวกอีก6ไม่ได้ใช้ฐานผสม6มี1กับ5บวก1ลบ5บวก10บวก6เซต18ข้อที่9ครับบวก7บวก6ลบ1บวก7บวก6ไม่ได้ใช้ฐานผสม6มี1กับ5บวก1ลบ5บวก10ลบ1เซต12ครั้งที่2ครับบวก7บวก6ไม่ได้ใช้ฐานผสม6มี1กับ5บวก1ลบ5บวก10ลบ1เซต12ครั้งที่3ครับบวก7บวก6ไม่ได้ใช้ฐานผสม6มี1กับ5ทำยังไงครับบวก1ลบ5บวก10ลบ1เซต12ข้อที่10ครับบวก8บวก6บวก6บวก8บวก6ได้ไหมครับไม่ได้ใช้ฐานผสม6มี1กับ5ทำยังไงบวก1ลบ5บวก10บวกอีก6ได้ไหมครับไม่ได้ใช้ฐาน10 6คู่กับ4ลบ4บวก10เซต20ครั้งที่2ครับบวก8บวก6ไม่ได้ใช้ฐานผสม6มี1กับ5ทำยังไงบวก1ลบ5บวก10บวกอีก6ใช้ฐาน10นะครับ6คู่กับ4ลบ4บวก10เซต20ครั้งที่3ครับบวก8บวกอีก6ไม่ได้6ในฐานผสมมี1กับ5นะครับทำยังไงครับบวก1ลบ5บวก10บวกอีก6ไม่ได้นะครับใช้ฐาน10 6คู่กับ4ทำยังไงลบ4บวก10เซต20แบบฝึกหัดหน้าที่31ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ